วิตามินที่แนะนำสำหรับผิวเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของ astaxanthin นะคะ วิตามินซีนะคะ บางคนก็อาจจะกินพวกคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ zinc นะคะ zinc ก็ช่วยเรื่องของผมร่วงนะคะ ช่วยเรื่องของผิวขนผมเล็บนะคะ พวกนี้ก็จะกินวิตามินจำพวกที่บำรุงผิวนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยกลุ่มที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนาะก็จะต้องออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายก็เราก็ต้องตั้ง limit ไว้เลยว่าอย่างน้อยๆค่ะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ และก็ต้องออกกำลังกายติดต่อกันนะคะ ห้าสิบ นาทีอย่างน้อยต่อครั้ง เพราะว่าการออกกำลังกาย ห้าสิบ นาทีอย่างน้อยต่อครั้งเนี่ยคือ สามสิบ นาทีแรกเนี่ยจะเป็นการ burn นะคะ เป็นการเอาตัวของกลูโคสนะคะในเลือดออกมาใช้ แต่ว่า ยี่สิบ นาทีถัดมาจะเป็นเรื่องของการ burn fat นะคะ ก็คือจะลดการสะสมของไขมันที่อยู่ตามที่ต่างๆของร่างกาย ก็จะทำให้เรามีรูปร่างที่สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามทางด้านสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพความงามนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพภายในเพศหญิงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอมาตอบเองทุกเคสเลยนะคะ